ไม่เอามือถือเฮ้ยบอกพี่เอกเอามือเข้าไปในนั้นดิ เอามือเอาเอาไอ้นี้ออกมา ใส่สองข้างเลยนะ อังกิบมาค่ะอังกิบมาถือ แล้วถ้าพี่ แล้วถ้าพี่เอกชอบใจบอกว่าขอเครื่องนี้เครื่องหนึ่ง ของเยอะปะ มึงจะไปไหนแล้วมึงก็เดินมาทางกูสิมันจะได้เต็มเต็มเลย คนเผื่อคนอื่นเดินด้วย
กลัวโดนคนอื่นอะ สบายไหมคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
พี่เอกบอก
น่าจะนวดไหล
อยากได้เครื่องหนึ่ง อยากได้เครื่องหนึ่งที่บ้าน
ตอนนี้เครื่องทำอะไรอยู่
บีบรัดบีบมือ
บีบมือแล้วนวดคอ นวดไหล่อยู่ใช่ไหม แล้วรู้สึกยังไงคะ
ปวด
ปวดอะ แรงเหรอไม่ที่ปกถ้าอย่างที่บอกถ้าไม่เคยถ้าไม่เคยมันจะรู้สึกเจ็บแบบมันกดเลย
แล้วสันหลังล่ะคะ
มา
เขานวดสันหลังไหม
มาครั้งนี้แล้ว
ฮะ
มาครั้งนี้
เขาบีบไหล่บีบไหล่ อย่าฝืนนะฝืนแล้วมันจะเจ็บเออฝืนแล้วจะเจ็บไม่เหมือนกิ๊บลุกขึ้นมาเลย
เออสบายสบาย ตัวนี้น่าจะเครื่องเดียวกันกับที่มาของ
อืม
ไปถึงไอ้นี่เดียวกัน
ใช่ใช่ ดูแรงเนอะทุกคนฝั่งนั้นไม่ดูสั่งดูสะเทือนสุดชีวิต
ถ้าถ่ายเองจริงๆก็คงแบบนี้เหมือนกัน
สบายไหมคะ สบาย
คือสองภาค
แล้วใช่ใช่บีบมือแรงอยู่
มันจะบีบทีละข้างใช่ไหม
อืม บีบทีละข้างก่อนแล้วก็มาบีบสองข้างนะ
ถือว่าสบายนะ
สบาย ดีไหมคะ อืม
ปวด
แต่แม่ชอบมากเลยนะ
คือก็ชอบ
คุณยายของชีเน่ชอบสุดๆเลยค่ะ
ก็ชอบ
ป้าป้าต้องชอบแหละ ไม่พอพอพอแบบว่านวดเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วจะรู้สึกว่าเออก็สนุกดีนะ
เบาสบาย รู้สึกครั้งแรกโดนครั้งแรกมันจะแบบมันแบบอุ๊ยมันเหมือนมีอะไรแข็งๆมากดไง
นี่บีบน่องยังคะบีบน่องยังบีบไปแล้วยังจะเจ็บๆหน่อยนะตอนแรก
แต่ดูท่าพี่เอกสบายมากเลย
เออแต่แต่แบบดูสบายไม่เหมือนคิด
มันไล่แบบ ไล่ฟองเรื่อยๆ
อืมจำไม่ได้แล้วตอนแรกเขาบีบอะไรกัน อืม
อยากรู้ว่าลองลอง
เวลา
แต่ที่นี่ลงน้อยเนาะ
หันไปเลยนะ สี่เครื่อง ที่มาคุณคลองนี่เราแบบมองไปที่จักรพรรดิ
แล้ว แล้วแล้วลองคิดดิ คนคนกินคนกินชาบูก็หันมา
เออ
อันนี้แม่งนั่งสบายใช่
สบายสบายสบาย